สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำเช่นเคยครับสำหรับประเด็นเนื้อหาสาระวันนี้ตาม topic ที่ตั้งเป็นไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นั่นแหละครับ การเรียกว่า ใครไม่มีที่ดินทำกิน แล้วก็การยื่นคำร้องคำขอขอรับการจัดที่ดินที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเนี่ย เขามีแนวทางหลักเกณฑ์วิธีการอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ก็จะมา บอกกล่าวเล่าแจ้งให้เห็น ภาพให้เห็นไกด์ไลน์ว่ามันมีขั้นตอนแนวทางปฏิบัติอย่างไรนะครับ นะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาสาระนะครับ ก็ขออนุญาตบอกกล่าว ช่องทางการติดตามนะครับ หลักๆเนี่ยผมมีอยู่สามช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะก็คือช่องทางที่กำลังไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือแฟนเพจนี่ที่ดินสปก.โคตรจากมาเล่านะครับช่องทางที่สอง นะครับ เป็นช่องทางของ TikTok นะครับก็คือ เจ เอ อาร์ เอ็น นะครับ ดับเบิลยู เอ ดับเบิล อาร์ ครับจานวาแบบภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งช่องทางหลักของผมเลยนะครับก็คือช่องทาง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าจานวาครับจอจานสระอานอหนูวอแหวนสระอาจานวาจานบินนั่นแหละ แบบ ภาษาไทยนะครับ จานนะครับถ้าเป็นคนภาษาอีสคนภาคอีสานก็จะเข้าใจกับวลีนี้กับ wording นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ในระหว่างไลฟ์ใครจะสนับสนุนรายการ ไม่ว่าทาง YouTube หรือ TikTok หรือแฟนเพจก็ตามอัธยาศัยแล้วกันนะครับโอเคนะครับท่านที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังเนี่ยไม่แน่ใจว่าซุ้มเสียง ชัดเจนหรือเปล่าอย่างไรครับขออนุญาต sound check ก่อนนะครับ เสียงชัดเจนไหมเอ่ยนะครับขออนุญาต sound check นะครับถ้าเสียงไม่ชัดอย่างไรก็ทักทายบอกกันด้วยนะครับขออนุญาต บอกกล่าวแล้วแจ้งกันด้วยครับเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมนั่งพูดอยู่คนเดียวนะครับ นะครับ เสียงชัดไหมเอ่ยครับท่านที่กำลังรับชมรับฟังถ้าไม่ อ่าถ้ายังไม่มีสัญญาณต่อมาผมก็ยังถือว่าชัดนะครับนะครับ แต่ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนดู มันขึ้นว่าอะไรผมไม่แน่ใจครับระบบคอมเมนต์ โอเคหน้าจอไม่เป็นไรครับฟังที่เนื้อหาสาระแล้วกันครับ นะครับ เสียงชัดไหมเอ่ยครับท่านที่กำลังรับชมรับฟังนะครับ วันนี้ช่วย แชร์เข้าไปเขาเรียกว่าอะไรแชร์ข่าวสารนี้ไปให้ญาติสนิทมิตรสหายหรือ เพื่อนฝูงที่ รู้จักหรือไม่มีที่ดินทำกินหรือ อนาคตอยากจะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะก็ ช่วยแชร์นะบอกข่าวสารนี้ต่อๆกันด้วยละกันโอเคนะครับ เข้าสู่เนื้อหาสาระกันเลยนะครับ ตามแนวทางใหม่นะผมก็ต้องบอกว่าแนวทางตามระเบียบใหม่ของ กฎหมายปฏิรูปที่ดินนะครับระเบียบ จำชื่อระเบียบไม่ได้ครับยาวมากก็คือระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมครับว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขในการคัดเลือกและการจัดที่ดินนะฮะการโอนการตกตกทอดทางมรดกสิทธิ์การเช่าซื้อ และการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของเกษตรกรผู้ได้รับการจัดที่ดินพศสองห้าหกสี่นะครับมีหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นที่เป็นแนวทางใหม่ตามระเบียบปีหกสี่นะครับ นะครับซึ่งมีผลใช้เมื่อ กลางเดือนกรกฎาคมสองห้าหกสี่นั่นแหละ นะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็สิบหกนะครับก็มีหลายๆประเด็นที่เป็นเรื่องใหม่และแนวทางใหม่และหลายๆประเด็นที่อาจจะมีแนวทางปฏิบัติที่ยังไม่ชัดเจนนะหรือบางแนวปฏิบัติอาจจะยังคลุมเครืออยู่ก็ หลายๆกรณีเขาก็พยายามที่จะ มีแนวทาง หรือวิธีการปฏิบัติให้มันสอดคล้องกับระเบียบหลักเกณฑ์ใหม่อย่างเช่นกรณีการคัดเลือกและการจัดที่ดิน เหมือนกันครับสำหรับคนที่ไม่มีที่ดินทำกินเนี่ยเขาก็จะมีการให้ หลักคือต้องไปยื่นคำขอรับการจัดที่ดิน ที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินในท้องที่นั้น นะฮะถามว่าคนจังหวัดอื่น ไปขอไม่ใช่คนในจังหวัดนั้น ไปขอได้ไหมแต่ว่าอยากจะทำในพื้นที่นั้น ขอได้ครับแต่จะได้รับการยื่นคำขอเนี่ยยื่นได้ครับ แต่จะได้รับการคัดเลือกหรือไม่ต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่เขากำหนดตามระเบียบนะครับ นะครับฟังให้จบก็จะเข้าใจว่ามันมีแนวทางมันมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรครับ อารมณ์นี้ นะครับอารมณ์นี้เหมือนอารมณ์การไปสอบครับ <laughs> นะครับเหมือนอารมณ์การไปสอบ และมีการขึ้นบัญชี <laughs> ขึ้นบัญชีผู้สอบได้ไว้ และ เมื่อขึ้นบัญชีผู้สอบได้แล้วก็ต้องดูว่าเขาจะ ใช้บัญชีไหนนะครับเพราะมันมีหลักเกณฑ์วิธีการเนี่ย ในหลักๆเนี่ยสองสามบัญชีเลยครับบัญชีการคัดเลือกเนี่ยไปยื่นไว้เนี่ยอยู่ที่ว่าคุณจะไปยื่น อยู่ในเกณฑ์ประเภทบัญชีไหนเขาจะหยิบบัญชีไหนมาโน่นนี่นั่นเขาจะมีสัดส่วนอยู่นะครับก็ฟังให้ดีแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นต้องไปดูที่คุณสมบัติก่อนนะครับคุณสมบัติ ต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามนะครับตามระเบียบปีหกสี่ครับการ รับที่ดินสปกเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามประมาณนี้ครับ นะครับหนึ่งก็เป็นบุคคลธรรมดา สองครับ เป็นเกษตรกร คำว่าเป็นเกษตรกรก็คือ มีอยู่สองประเภทครับ เป็นเกษตรกรแล้วจริงๆ <laughs> ก็คือปัจจุบันเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรครับประกอบอาชีพเกษตรกรรมนั่นแหละอยู่แล้วจริงๆนะครับ โดยใช้เวลาส่วนใหญ่ในรอบปี ในการเรียกว่า ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนั่นแหละตัวเนี้ยหมายถึงว่าเป็นเกษตรกรตัวจริง <laughs> นะ บางทีผมก็พยายามจะใช้คำพูดที่มันง่ายมันมันให้ให้เข้าใจง่ายนะครับแต่ไม่รู้จะงงหรือเปล่านะครับก็คือ ความเป็นเกษตรกรเขาจะดูหนึ่งตัวจริงหรือเปล่า ก็คือเป็นเกษตรกรจริงๆณเวลานั้นหรือเปล่ากับสองครับ ประสงค์จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก หมายความว่าไงครับ หมายความว่าในห้วงเวลานั้น ในห้วงเวลานี้ยังไม่ได้เป็นหรอกยังไม่ได้เป็นกับเขายังไม่ได้ทำกับเขาหรอก นะครับ ยัง ยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมครับ แต่อนาคต อยากจะเป็นกับเขาบ้าง <laughs> อยากจะเป็นกับเขาบ้างครับ อ่า ระเบียบเขาใช้คำว่า ประสงค์จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักแต่ต้องอยู่ ภายใต้ wording นี้นะครับ คนที่ยังไม่เป็นเกษตรกรจริงๆต้องอยู่ภายใต้ wording นี้ หนึ่งยากจน สองจบการศึกษาทางเกษตรกรรมสามเป็นบุตรของเกษตรกร นะครับ เป็นผู้มีรายได้น้อยด้อยโอกาสไม่มีที่ดินทำกิน ไม่เพียงพอหรือมีแต่ไม่เพียงพอกับการเลี้ยงชีพนั่นแหละครับแล้วก็ประสงค์จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก นะครับมีสัญชาติไทยตัวนี้ ทุกคนน่าจะไม่มีปัญหากับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามข้อนี้นะครับ บรรลุนิติภาวะครับต่อมา บรรลุนิติภาวะ บรรลุยังไงครับ ดูยังไงครับ โดยอายุครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์โดยอายุ นะยี่สิบปีบริบูรณ์ นะฮะ หนึ่งโดยอายุสอง โดยการสมรสก็ใช่นะครับก็ทำให้พ้นนะครับใครอายุยังไม่ยี่สิบแล้วอยากได้เนี่ย สมรสเลยครับ <laughs> นะครับ หรือ อายุก็ยังไม่ยี่ อายุยังไม่ถึงยี่สิบสมรสก็ยังไม่ได้สมรสที่จะเป็นเหตุให้บรรลุนิติภาวะได้ เขาก็มี ทางเลี่ยง <laughs> ไม่ใช่ทางเลี่ยงพูดว่าทางเลี่ยงแล้วมันดูไม่ดีดูขัด ต่อกฎหมายของบ้านของเมืองยังไงชอบกลนะก็ใช้คำว่าอะไรข้อยกเว้นแล้วกันครับ สังเกตให้ดีครับกฎหมายเมืองไทยนะมันจะมีหลักและมีข้อยกเว้น ซ่อนอยู่เสมอเกือบทุกมาตราเกือบทุกตัวอักษรบางทีเขาอาจจะไม่เขียนให้เห็นตรงๆยิ่งเป็นกฎหมายแม่เนี่ยจะไม่ได้เขียนให้ตรงๆเขียนให้สั้นและให้งงเข้าไว้เราไปตีความกันเอาเองครับจึงเป็นที่มาให้เกิด การตีความและเป็นปัญหา แล้วส่งให้กฤษฎีกาตีความนี้เนี่ยนะครับ หรือหารือกันระนึงพึงพืช ภาษาอีสานบ้านผมครับระนึงพึงพืชนะครับ เยอะแยะมากมายครับ แต่ ลักษณะกฎหมายไทยนะเท่าที่สังเกตเนี่ยกฎหมายแม่จะเขียนให้งงนะครับงงเข้าไว้ก่อนครับให้ชาวบ้านอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องครับ แต่กฎหมายลูกจะเขียนให้ชัดอยู่ว่ามีแนวทางวิธีปฏิบัติอย่างไรนะ ก็คือแม้ไม่บรรลุนิติภาวะแต่จำเป็นต้องการ ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเพื่อการ ยังชีพ นะครับและมีความสามารถหรือประสบการณ์ในการประกอบอาชีพมา แบบนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องบรรลุนิติภาวะ เสมอไปครับตัวนี้กฎหมายมีข้อยกเว้นให้สำหรับประเด็นเรื่องบรรลุนิติภาวะนะครับ เสียงชัดไหมเอ่ยครับรับฟังจากแห่งหนตำบลใดกันบ้างครับ ยังไงก็ทักทายกันเข้ามาได้ครับไม่มีสอบนะครับ ครับ พูดเสร็จไม่มีสอบรายการไม่ต้องซีเรียสหรือตั้งใจฟังกันขนาดนั้นครับมีรีรันให้ฟังได้ครับรีรันนี้จะไปปรากฏที่หนึ่งแฟนเพจนะครับมันก็จะรีรันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วสอง ก็จะถูกดูดไปที่ YouTube ช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ TikTok นะครับ คุณ คุณสมบัติต่อมาและลักษณะต้องห้ามต่อมาต้องไม่มีก็คือ ไม่เป็นคนทุกพลภาพหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบจนไม่สามารถประกอบการเกษตรได้ แปลความได้อย่างนี้ครับ ถ้าเป็นคนทุกพลภาพ หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบเนี่ย แม้เป็นนะครับ แม้ทุกพลภาพหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบแต่ถ้ายังทำการเกษตรได้ ก็มีสิทธิ์รับได้ เพราะ ตามระเบียบเขาเขียนว่าจนไม่สามารถประกอบการเกษตรได้ ต่อมาครับ ไม่มีที่ดินเป็นของตนเองหรือของบุคคลในครอบครัวหรือมี มีแต่เพียงเล็กน้อยไม่เพียงพอแก่การเลี้ยงชีพ ข้อต่อมาครับ พูดไหมฮะไม่เคยทำผิดระเบียบต้องเป็นคนที่ไม่เคยทำผิดระเบียบ หรือเงื่อนไข นะครับของสปก.หรือหน่วยงานของรัฐอื่นที่เกี่ยวกับการจัดที่ดินครับ เพราะอะไรครับถ้าคุณทำเนี่ยคุณจะติดล็อกข้อนี้แหละครับ นะครับ ติดล็อกห้าปีนะครับติดล็อกห้าปีขอรับการจัดที่ดินไม่ได้ครับ นะครับ ระเบียบนะครับถ้าภาษาระเบียบเขาใช้คำว่า ไม่เป็นผู้ได้รับการจัดที่ดินนะไม่เคยเป็นผู้ได้รับการจัดที่ดินจากสปก.หรือ หน่วยงานอื่นใดของรัฐ ซึ่งสิทธิ์ดังกล่าวนะครับ สิ้นสุดลงเพราะสละสิทธิ์ ตัดให้แล้วสละสิทธิ์ จัดเพื่อ หรือโอนสิทธิ์ในที่ดินทั้งหมด นะครับหรือไม่ปฏิบัติตามระเบียบข้อกฎหมายว่าด้วยการนั้น เคสนี้จะมีปัญหายังไงครับ จะมีปัญหาในกรณีอ่ะ ซื้อขายถ้าเป็นเคสซื้อขายแล้วมันมีเรื่องแดงนู่นนี่นั่นถึงสปก.เนี่ย จะมาขอรับการจัดที่ดินใหม่ไม่ได้ครับติดล็อกห้าปีครับ นะครับถึงจะยื่นคำขอได้อีกรอบหนึ่งถึงจะขอที่ดินได้อีกรอบหนึ่งนะครับ หลักๆประมาณนี้ครับแล้วก็ wording สุดท้ายที่สำคัญครับคุณสมบัติและต้องไม่เป็นลักษณะต้องห้ามก็คือต้อง ยินยอมที่จะปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย ของเขาโดยดีนั่นแหละครับ นะครับนี่คือเป็นคุณสมบัติและต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามที่ผมกล่าวมานะครับ นะครับ ทีนี้เรามาดูครับ การจะจัดที่ดินได้หรือคนไม่มีที่ดินทำกินที่จะไปขอเนี่ยคุณต้องรู้สิ่งนี้นะครับการขึ้นทะเบียนตอนต้นผมเกริ่นไว้แล้วมันเหมือนการสอบนะครับ สอบได้แล้วขึ้นทะเบียนได้แล้วยังมาลุ้นว่าการใช้บัญชี นะครับต้องเข้าใจการใช้บัญชีของเขาครับ นะครับตัวนี้เป็นหลักเกณฑ์ใหม่ตามระเบียบปีหกสี่เลยครับ การขึ้นบัญชีเขาจะมีขึ้นบัญชีไว้สามประเภทครับ เอ่อสี่ประเภทโทษทีครับประเภทแรก บัญชีเกษตรกรซึ่ง ผ่านการ อบรมประเมินในหลักสูตรเกษตรกรรุ่นใหม่ครับ บัญชีแรกนะครับ นะครับคนที่จะมีสิทธิ์ได้รับที่ดินจากสปก.ในกรณีไปยื่นคำขอรับที่ดินเนี่ย บัญชีแรก ผ่านการประเมินในหลักสูตร เกษตรกรรุ่นใหม่ครับ บัญชีที่สองครับเป็นบัญชีผู้ขอรับการจัดที่ดิน เป็นการเฉพาะ เป็นการเฉพาะยังไงครับ กลุ่มนี้ เป็นกลุ่มเฉพาะ แล้วก็จะได้รับการจัดที่ดินตัวนี้จะเป็นการ แก้ปัญหาของหน่วยงานรัฐ นะครับ แก้ปัญหาชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินโครงการหรือนโยบายของรัฐบาล พูดง่ายๆสั้นๆ เกษตรกรประเภทนี้ก็คือผู้ใหญ่สั่งมานะครับผู้ใหญ่ทางรัฐบาลสั่งมานะครับ <laughs> สั่งมา ผมพูดเนี่ยหมายถึงว่าพูดให้มันเข้าใจอารมณ์ง่ายนะอารมณ์ประมาณนั้นแหละครับแต่ภาษาที่เขาสวยหรูภาษาราชการเขาใช้คำว่า เกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบจากการดำเนินโครงการของทางราชการครับ นะครับที่สูญเสียที่ดินทำกินพูดง่ายโครงการนี้รัฐบาลสั่งมา บัญชีที่สามครับ บัญชีเกษตรกรผู้ขอรับการจัดที่ดินและขึ้นบัญชีกับ ขึ้นทะเบียนกับสปก.ประเภทนี้เหมือนชาวบ้านปกติทั่วไปครับบัญชีนี้ เหมือนชาวบ้านปกติทั่วไปที่ไปยื่นคำร้องคำขอนะครับ อาจจะเป็นผู้เช่าที่ดินผู้รับจ้างทำการเกษตรผู้ว่างงานหรือต่างๆคนเป็นเกษตรกรอยู่แล้วนะครับหรืออาจจะเคยขึ้นไว้ก่อนระเบียบปีหกสี่ออกมาพวกนี้ก็หมายถึงว่าคนทั่วๆไปชาวบ้านทั่วไปครับ หรือไม่ใช่ชาวบ้านก็ได้นะแต่หมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในสองประเภทแรกนะเขาก็จะมาใช้บัญชีที่สามบัญชีผู้ขอรับการจัดที่ดินและขึ้นทะเบียนกับสปก.นะ สามประเภทแล้วนะครับ นะครับสามประเภทแล้ว แล้วก็ต่อมาครับประเภทที่สี่ครับ อื่นๆครับ ในอื่นๆ ภาษาราชการเขาก็ใช้คำว่าเป็นกรณีแก้ไขปัญหาด้านที่ดินทำกินของจังหวัดครับ ก็จะให้เกษตรกรมาขึ้นตามบัญชีนี้ แต่ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆเกษตรกรที่จะอยู่ในบัญชีนี้เป็นเกษตรกรที่ ผู้ว่าสั่งให้สปก.ทำ บัญชีที่อย่างบัญชีที่สองเนี่ยนายกสั่งอ่าผมขออนุญาตใช้ว่านายกเพราะว่าเป็นฝ่ายบริหารของประเทศนายกรัฐมนตรีสั่งให้แก้ปัญหาให้สปก.แก้ปัญหาบัญชีที่สองอ่ะ แต่บัญชีที่สี่เนี่ยก็คือ ในระดับจังหวัดก็คือผู้ว่าสั่งให้สปก.ทำจัดที่ดินให้ บัญชีนี้ นะครับ แต่ทุกบัญชีเนี่ยนะครับแต่ทุกบัญชีเนี่ยเขาจะมีสัดส่วนของเขาอยู่นะครับ เขาจะมีสัดส่วนการคำนวณโน่นนี่นั่นของเขาอยู่นะครับ อ่าไม่แน่ใจว่า ระบบไลฟ์สดเป็นอะไรครับคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยนะครับ หรือว่าไม่ใครยังไม่มีใครคอมเมนต์เข้ามานะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงหรือเสียงไม่ชัดยังไงก็บอกด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับแนวทางนะครับ แนวทางในการเมื่อกี้ มันเหมือนการ เราสอบได้แล้วเหมือนเราไปสอบแล้วขึ้นบัญชี อ่าแล้วสอบได้แล้วก็คือไปยื่นเรื่องยื่นคำขอไว้เขาก็จะแยกเป็นบัญชีบัญชีสี่บัญชีนั่นแหละ อ่าเหมือนสอบได้แล้วตอนนี้มาลุ้นการใช้บัญชีครับอารมณ์เดียวกันการใช้บัญชีเขาจะมีการใช้บัญชียังไงก็เรียงเลยครับ หนึ่งสองสามก็คือ อ่าผู้ผ่านการประเมินหลักสูตรเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ย ก็ใช้ก่อนสัดส่วนไม่เกินร้อยละสิบนะของเกษตรกรที่จะได้รับการคัดเลือกนะครับบัญชีที่สองก็คือบัญชีนายกสั่งแก้ปัญหาที่ดินทำกินที่ ชาวบ้านชาวช่องหรือบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากนโยบาย ของภาครัฐนั่นแหละครับสัดส่วนไม่เกินร้อยละสี่สิบของจำนวนเกษตรกรที่จะได้รับการคัดเลือก นะครับ แล้วก็ บัญชีอ่าผมภาษาผมนะครับบัญชีผมใช้คำว่าบัญชีคนทั่วไปแล้วกันนะครับเพราะบัญชีนี้อาจจะไม่ได้มีอภิสิทธิ์เท่าไหร่นะครับไม่มีอภิสิทธิ์หรือสิทธิพิเศษเท่าไหร่ใช้เพราะใช้คำว่าบัญชีคนทั่วไปครับแล้วก็บัญชีของจังหวัดสั่งนะก็จะเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ บัญชีผู้ว่าสั่งให้สปก.จัดนะ <laughs> ก็จะเป็นลำดับสุดท้ายบัญชีที่สามเนี่ยถามว่าสัดส่วนการจัดเนี่ย สัดส่วนเท่าไหร่ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าร้อยละห้าสิบครับอ่า เกษตรผ่านการประเมินเกษตรกรรุ่นใหม่ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็ เฉพาะก็คือนายกสั่งให้สปก.ดำเนินการจัดเนี่ยอ่าสี่สิบนะครับตัวนี้ภาษาของผมนะครับแต่รายละเอียดภาษาทางการผมก็พูดไว้อยู่ในในคลิปนะก็ได้ไปย้อนฟังได้นะครับ บัญชี คนทั่วไปเนี่ยที่เหลือก็คือห้าสิบนะครับ ของเกษตรกรที่จะได้รับการคัดเลือกนะร้อยละห้าสิบนะครับ ทีนี้บัญชีของคนทั่วไปครับ บัญชีพวกนายกสั่งพวกผู้ว่าสั่งเนี่ย มัน อารมณ์ประมาณว่ามันก็มีอภิสิทธิ์ชนอยู่แล้วใช่ไหมมันก็ไม่ได้มีหลักเกณฑ์อะไรมากมายแต่มันก็เป็นไปตามลำดับของการใช้บัญชี แต่ บัญชีของ คนทั่วไปบัญชีของคนทั่วไปเนี่ยเขาจะมีแนวทางการพิจารณาอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกตอนต้นว่าคนจังหวัดอื่น สามารถไปยื่นคำขอในอย่าง คน ที่ไหนล่ะภาคเหนืออ่าเชียงใหม่สามารถไปยื่นที่ชัยภูมิได้ไหมขอรับการจัดที่ดินที่ชัยภูมิได้ได้ ยื่นได้ครับแต่ลำดับการพิจารณาหรือใช้บัญชีต้อง เป็นไปตามมาตรฐานเอ่อเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของการใช้บัญชี นะในการขึ้นทะเบียนเกษตรขึ้นบัญชี การคัดเลือกการจัดที่ดินไว้นั่นแหละครับ เขาจะมีการแนวทางหนึ่งเขาจะดูครับตัวนี้บัญชีคนธรรมดาครับบัญชีที่สามเนี่ยบัญชีคนปกติทั่วไปไม่มีอภิสิทธิชนนะครับก็คือเขาจะดูจากภูมิลำเนาอยู่ในตำบล ที่ที่ดินที่จะจัดหรือเปล่านะครับ มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตตำบลนั้นหรือเปล่าครับ สองครับ ถ้าหากไม่มีภูมิลำเนาในเขตตำบลนั้นแต่เป็นตำบลติดกัน กับตำบลที่จะดำเนิน จัดที่ดินนั้นหรือเปล่า ติดกันอ่าตัวนี้ก็ พิจารณาได้อ่าลำดับแรกก็คือคนในตำบลนั่นแหละลำดับที่สองคนในตำบลติดกันที่จะรับการพิจารณาก่อนลำดับที่สาม อยู่ในอำเภอครับ อ่าคนอยู่ในอำเภอ อ่าอยู่ในเขตอำเภอแต่ไม่ได้อยู่ในเขตตำบลนั้นหรือไม่ได้ไม่ใช่ตำบลติดกัน ลำดับที่ที่สี่ครับอยู่ในจังหวัดนะครับอ่าเริ่มห่างจะเห็นได้ว่าอยู่ในตำบลอยู่ตำบลติดกันอยู่ในอำเภอ ทีนี้อยู่ในจังหวัดก็มีสิทธิ์แต่เริ่มห่างเพราะจะเห็นได้ว่าคนอยู่ในตำบลเนี่ยจัดก่อนจะมีสิทธิ์ได้รับก่อนครับสำหรับบัญชีสามก็คือบัญชีอ่าผมใช้คำว่าบัญชีคนทั่วไปอ่าคนทั่วไปปกติทั่วไปนั่นแหละที่ไม่มีที่ดินทำกินแล้ว walk in เข้าไปขอยื่นคำขอเขาขึ้นไว้นะครับ ก็คือไม่ใช่บัญชีที่ผ่านการอบรมเกษตรกรรุ่นใหม่หรือไม่ใช่บัญชีที่ได้รับการบัญชาสั่งการมาจากเบื้องบนหรือผู้ว่าสั่งนะฮะก็จะเป็นบัญชีที่สามเนี่ย ตำบลติดกันแล้ว ต่อมาครับมีอีกไหมครบไหม ต่อมา อยู่ในจังหวัดอยู่ในจังหวัด แล้วก็อยู่นอกจังหวัดก็คืออยู่ในจังหวัดอื่น <laughs> จะได้รับการพิจารณาเป็น ลำดับสุดท้ายครับสำหรับบัญชีคนทั่วไปนะครับนี่ครับ จะเห็นกันว่า แม้ อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่แต่ไปขอที่ชัยภูมิ ผมสมมุตินะครับ แต่ก็ไม่สมมุติอ่ะสมมุติเพื่อให้เห็นภาพว่า ไปขอได้แต่โอกาสจะได้รับการพิจารณาเนี่ยน้อยนะครับเพราะว่าอะไรต้องผ่านด่านคนในตำบล คนในตำบลติดกันคนในอำเภอคนในจังหวัด <laughs> ก่อนครับคุณถึงมีสิทธิ์จะได้ นะครับนี่ครับก็เป็นรายละเอียดเนื้อหาสาระที่นำมาบอกกล่าวแล้วแจ้งกันครับในเรื่องของว่าใครไม่มีที่ดินทำกินแล้วจะไปขอรับการจัดที่ดินว่าต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามอย่างไรและ ต้องไปยื่นคำขอไว้แล้วเนี่ย มันไม่พอ นะครับต้องมาลุ้นอีกการไปยื่นคำขอเนี่ยไม่ได้การันตีหรือไม่ได้เสด็จน้ำว่าเราจะได้ที่ดินนะ ในทันทีทันใดครับเราต้องรู้ว่าเขาจะใช้บัญชีหรือเปล่าอารมณ์เหมือนการไปสอบอะสอบได้ขึ้นบัญชีแล้วต้องไปดูว่าหน่วยงานไหนหรือเขาจะใช้บัญชีตอนไหนนั่นแหละนะครับอารมณ์ประมาณเดียวกันการใช้บัญชีเป็นไปเรียงตามลำดับเลยครับเกษตรกรผ่านการอบรมหลักสูตรเกษตรกรรุ่นใหม่ อ่าเขาเรียกแล้วก็ผู้บัญชีผู้ได้รับการจัดที่ดินเป็นการเฉพาะสัดส่วนไม่เกินร้อยละสี่สิบนะครับของเกษตรกรที่จะได้รับคัดเลือกก็คือ พวกนี้นายกสั่งเพราะเขาได้รับผลกระทบนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะเขาได้รับผลกระทบจากนโยบายของภาครัฐนะครับแล้วก็ บัญชีผู้ขอรับการจัดที่ดินและขึ้นทะเบียนกับสปกเนี่ยตามสัดส่วนที่เหลือจากหนึ่ง สองก็คือห้าสิบ ผมใช้คำว่า ผมใช้คำว่า บัญชีของคนทั่วไปละกันแล้วมันจะมีอยู่ประเภทอื่นๆบัญชีในระดับจังหวัดก็คือผู้ว่าสั่งให้สปกขึ้นบัญชีไว้นะครับก็นี่แหละครับรายละเอียดเนื้อหาทั้งหมดหวังว่าจะมีประโยชน์อยู่บ้างไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ